สองวิธีการ crop แบบเฉียงๆในโปรแกรม Premiere Pro นะครับหรือวิธีการ crop แบบทะแยงมุมนะครับก็คือจากมุมซ้ายบนเนี่ยอาจจะไปที่มุมขวาล่าง หรืออาจจะมุมซ้ายล่างไปที่มุมขวาบนอะไรอย่างนี้นะมาเริ่มเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับวิธีที่หนึ่งแบบง่ายๆเลยครับก็คือให้เพื่อนมาหาเอฟเฟกต์ครับพิมพ์ไปว่า linear linear wipe ตัวนี้ครับลากลงมาใน footage ที่เราต้องการจะ crop แบบเฉียงๆเลยครับลากลงมา แล้วก็ให้เพื่อนมาปรับตรงนี้ครับ transition complete ครับปรับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราต้องการ crop แบบครึ่งหนึ่งพอดีนะเราพิมพ์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาที่ตรง wipe angle นะครับตรงนี้ครับจะเป็นองศาเพื่อนๆสามารถทำการหมุนได้เลยนะถ้าเกิดใครอยากได้แบบทะแยงมุมเป๊ะๆเนี่ยให้เพื่อนๆทำการจิ้มที่ตัวเลขตรงนี้นะแล้วกดขึ้นลงที่คีย์บอร์ดขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆไปหรืออยากจะให้ละเอียดขึ้นกว่านั้นนะครับกด control ค้างก่อนแล้วค่อยกดขึ้นลงนะมันจะค่อยๆไปทีละนิดนิดนิดอย่างเงี้ยนี่ครับทะแยงมุมแบบเป๊ะแล้วอ่าแล้วก็ให้เพื่อนลากขึ้นด้านบนแล้วก็หาฟุตอีกตัวหนึ่งมาวางด้านล่างก็ได้นี่ครับมันก็จะเป็นแบ่งครึ่งแบบนี้นั่นเองนะวิธีที่สองครับก็คือให้เพื่อนทำการย่อตรงนี้ก่อนนะย่อลงไปก่อนย่อประมาณนี้ก็ได้แล้วให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับปากกาตรงนี้นะจิ้มไปเลยแล้วให้เพื่อนทำการจิ้มตรงนี้แล้วก็จิ้มมาที่ทะแยงมุมอีกฝั่งหนึ่งให้มันตรงมุมพอดีนะแล้วก็จิ้มอย่างนี้ได้เลยด้านนอกเนี่ยจิ้มยังไงก็ได้เลยกดไปแค่นี้ครับแล้วก็ปรับตรง Mask Feather เหลือศูนย์นะถ้าเกิดเราอยากได้ขอบแบบคมๆนะกดออกแค่นี้ครับเป็นการ crop แบบเฉียงๆแล้วเราดึงขึ้นบนแล้วก็เอาฟุตมาไว้ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนี่ครับแล้วกดฟิตนี่ครับเป็นไงครับง่ายๆเลยสำหรับวิธีการ crop แบบทะแยงมุมสองวิธีแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ